เฮ้ยคาจิครับ กระเด็นตกน้ำไปดิ ตกน้ำป่ะ ป๋อมป๋อมเลยเป็นไงอะไงอะลงหวบดิ ลงหวบดิ โค้งแล้วไงเราเศษดีครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผลักไปครับ <laughs> ตกน้ำดิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย โนโอไลโอไลโอ เอาไปก่อน มา มา วาบ วาบครับผม <laughs> เอาไปอีกคนหนึ่งอะกิ้ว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  สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น Princeps กันว้าวโดย Princeps ในครั้งนี้ใช้ปืนโค้งไททัน <laughs> Discordia กับ Tumultus ครับผมสำหรับ Discordia เนี่ยหรือว่าเป็นปืนขนาดหนักนะ damage อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครับ ยิงที่ระยะ หกร้อย เมตร reload สิบสี่ วินาที ซึ่งถ้าเกิดเรายิงศัตรูที่อยู่ใกล้กว่าระยะ สองร้อย เมตรครับ มันก็จะไม่โค้งไงเออมันก็จะยิงตรงๆเป็นปืนกลธรรมดาครับ แต่ถ้าเกิดเราเกินระยะ สองร้อย เมตรไป สองร้อยหนึ่ง เมตร มันก็จะโค้งเว็บหักศอกไปหาศัตรูได้ว้าวแล้วนะปืนหักศอก <laughs> สำหรับ Tumultus หรือว่าเป็นปืนขนาดเบาหรือว่า beta เนี่ย damage อยู่ที่ สองพันแปดสิบแปด ครับผม เฮ้ย damage มันดูใกล้เคียงกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันสองลำกล้องไง ส่วนไอ้เจ้า Discordia เนี่ยมันสามลำกล้องครับผม โดยความเชี่ยวชาญของเจ้า Princeps ผมก็จะใช้เป็น damage dealer นะครับสำหรับนักบินก็ต้องเป็นวอลเลนคนนี้นะครับผมจะทำให้เจ้า Princeps เนี่ยเวลาผลักศัตรูเนี่ยศัตรูตัวที่โดนผลักก็จะ slow down ด้วยครับผม แล้วก็จะทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังสามารถเพิ่ม Static Barrier หรือว่าการล็อกเลือดเพิ่มได้อีกสองครั้งนะ skill ต่างๆก็ตามนี้เลย โอ้เยอะแยะหมดเลยเคเคไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Princeps ปืนโค้งเก่าๆเนี่ยลงสนามมาดีกว่า ตอนนี้มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะ แต่จริงๆอ่ะปืนโค้งอ่ะมันกวนอยู่แล้วล่ะ เข้าข้างๆ <laughs> ไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อป ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย Princeps จ้า แหม แล้วคือเขาไอ้นิวตันใช้ปืน แปดร้อย ด้วยนะ อัตราเสี่ยงสูงมาก <laughs> ไอ้ตัวนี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 ้ เออ นั่นแหละ เอาไป เอาไป ไอ้โค้งโค้งโค้ง เฮ้ย นี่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  ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว เฮ้ย จะเอาว่างั้นเหรอ จะเอาเหรอ นั่นไง เสร็จครับผม ผลักออกไปครับ เรียบร้อยเด้เนี่ย เข้าไม่ได้หรอกครับ เข้าไม่ได้หรอกครับ อือหือ นั่นไง เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ครับ ระวังให้ดีนะ นิวตันแปดร้อยนะ เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ ว้าวว้าวว้าวโอเค ตัวนี้ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ว้าวผลักไปก่อนเลย นั่นไง นั่นไง โดนปะล่ะ โดน <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย เทสเหรอ เรียบร้อยไปคนหนึ่งครับ มีน้อย มีน้อย teddy bear ครับ กระเด็นไปว้าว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  โอเคดีนะเนี่ยรอด ผลักไปครับ อะไรอ่ะเฮ้ยยิงไม่เข้าเลยตัวอะไรวะ โอ้ยไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่ แฮตเตตัสครับไม่ใช่ หมีหมีหมีเอาไปอีก นั่นแหละโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เคนะ จะอึดเกินไปแล้วนะ ว้าวว้าวแอบก่อนครับ จัดไป จัดไป อือหืออือหือ แอบก่อนโอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้อยมีน้อยนายต้องโดนผลักว่ะ เอาไปอีกนั่นแหละ bye bye <laughs> โอ้ my god โอ้ my god ไอ้นี่ไอ้เคไอ้เคไอ้เคครับผลักไปครับ อ้าวหมีอยู่ข้างนอกเหรอ <laughs> จะทำอะไรล่ะจ๊ะเฮ้ยคาจิครับ กระเด็นตกน้ำไปดิตกน้ำป่ะป๋อมป๋อมเลยนี่ไงกวนโอยมากครับผม นี่นะผลักไปครับ ไม่ให้เข้าเสาครับ โอ้โอ้โอ้เอาไปอีก เออเออ เดี๋ยวก่อน แน่แน่แน่ ผลักไปอีกครับ โอ้โห เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโค้งไปครับโค้งไปครับ เฮ้ยมันจะอึดไปป้าหวา เวอร์ไปป้าหวาไอ้นี่ครับผมจะขึ้นมาเสากลางไหม ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น มันมาตรงนี้ครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผลักไปครับ อือหือ <laughs> ไอ้นิวตันนิวตันก็ยังอยู่อย่างนั้นอ่ะพอแล้วอยู่ไปเถอะอยู่ไปเถอะ เฮ้ย ขึ้นมาปะล่ะขึ้นมาปะถ้าขึ้นมาเนี่ยตัวที่สามที่จะโดนอ่ะ เออเฮ้ยไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะ โค้งไปครับโค้งไปครับ อือหือ เฮ้ยมันเล่นเรามันเล่นเราหูทั้งหมดเลย นั่นไงล็อกเลือดไว้ครับ มันเล่นเราแล้วล่ะมันเล่นเราแล้วล่ะ เออว่ะก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ผลักไปดิผลักไปดิ ผลักได้ป่ะปึ๊บ สโลว์ไปดิครับผมสโลว์ไปดิครับเอาอีกทีนึง เฮ้ยเวอร์อันนี้คือเวอร์มากครับ เฮ้ยมันใช่เหรอวะ ฮันแน่ฮันแน่ผลักไปอีก นั่นแหละกระเด็นกระเด็นไปกระเด็นไป เฮ้ยไอตัวหายตัวมา เราเจอมา โอ้โห สวยแล้วครับสวยแล้วอ้าวดาวเจอร์ก็ต้องผลักไปครับ นั่นเลยนั่นเลยเฮ้ยตัวอะไร เทสครับผมเราขึ้นมาก่อน ล็อกเลือดครับ ว้าวว้าวหายตัวครับ เวอร์เวอร์อันเนี้ยเวอร์ครับ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันผลักไม่ไปอ่ะ เออบ้าบอที่สุดเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย โนโอไลโอไลโอ เอาไปก่อนมา มา วาบวาบครับผม <laughs> เอาไปอีกคนหนึ่งอะกิ้ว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  โอ้ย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  เสร็จเลยเฮ้ย โอ้ my god อย่างนี้ต้องเอาพินเซฟแล้วครับไป ปืนโค้งนี่แหละน่าจะปวดประสาทดีนะ เฮ้ย เอาจริงดิวะ มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โค้งไหมครับ <laughs> ปืนโค้งมันก็ดีอย่างนี้แหละเออโถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ็คเลียวเล่ครับ โอเคนะโอเคนะเราแอบก่อนครับโค้งไปหาครับ อืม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  จัดการไททันดีกว่าครับ นั่นไงนั่นไงอ๋อ ว้าว ไปกระเด็นไปครับ กระเด็นไปอีก อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว โค้งไปนี่ไงหุยเข้าหวบเลยนี่แหละถ้าเกิดมันไม่มีมันก็เจ็บปะวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย อะไรเนี่ยหมีครับ teddy bear ครับ เอาไปไกลๆ <laughs> มันต้องโดนเฮ้ยไม่ได้ว่ะ เน่เน่มันติดมันติดมันติด ว้าเฮ้ยไอ้นี่ครับโค้งไปเลยครับ ว้าว กระเด็นไหมครับ เป็นไงอะไงอะลงหวบดิลงหวบดิโค้งแล้วไงเราเศษดีครับผม โอ้โห เฮ้ยเกิดนี้ได้เหรอเกิดได้เหรอ อะไรอะตัวอะไรอะ โว้ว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  โอเค โอ้เทสครับ มาป่ะล่ะมาป่ะล่ะมา โอ้โห กระเด็นไปกระเด็นไปไม่กระเด็นด้วยอือหือเสร็จกันเสร็จกัน นั่นแหละนั่นแหละ ล็อกก่อนครับล็อกเลือดก่อนเฮ้ยเหลือสองคนเหรอ อือหือแอบก่อนลูกแอบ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  นั่นไงนั่นไง โอ้โห เสร็จกันเฮ้ย เราจะต้องหาตัวที่อยู่ในระยะหกร้อยเมตรโค้งๆได้อ่าไอ้นี่ครับช่วยเพื่อนก่อน นั่นแหละดีดไปครับ ปุ๋งปุ๋งไปเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ครับ เฮ้ยยิงไม่เข้าว่ะ โอ๊ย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  เราจะต้องยิงใครดี แน่แน่โอ้โหแล้วแต่ละ <laughs> แต่ละคนนะ แหม รุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกินเดี๋ยวตัวนี้ครับตัวนี้ครับ โดนมาเฮ้ยมันแอบมันเฟสชิปมันหายตัว นั่นไงบักโจ๊กครับ ว้าว โอเค โดนว่ะโดนดิโดนดิโดนดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าว โอ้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  นั่นแหละครับหุย เฮ้ยไอ้นี่มาอีกผลักไปครับ <laughs> รอก่อนครับรอก่อนครับ โอ้โห สองหนึ่งครับ กระเด็นไปครับหุย ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ เอออีกทีดิ อ้าว ไม่ลงว่ะ เฮ้ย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 เรียบร้อย Titan Slayer ไปครับผม ว้าอะไรทำอะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผลักไปครับ <laughs> ตกน้ำดิ นี่แหละนี่แหละประเด็น เฮ้ยเข้ามาหรือป่ะเฮ้ยไอ้นี่มันไม่โค้งอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเข้าไปเอาเสากลางเลยเพื่อน เราคอย support ให้นายเอง ได้ไหมอ่ะ มีคนไปเอาเสากลางป่ะอ่าโลกิไปแล้วครับ โอเค ถือว่าโอเค นั่นไงนั่นไงโอเคครับเราช่วยบุกดีกว่า ไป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  เพื่อความสบายใจ ไปตัวนึงครับผมเรียบร้อย ว้าอุ้ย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 ข้างล่าง นั่นแหละว้าวดาบครับ โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนไอ้ตัวข้างล่างนี้ห้าสิบเมตรครับ ได้อยู่นะไป อือหือแพ้เหรอแพ้เหรอ ว้าวว้าว assist ไปครับเฮ้ยมาอีกแล้ว หกร้อยเมตรโค้งไปครับ วืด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 เกินระยะอีกอือหือ มามา นี่ไงนี่ไงผลักไปครับกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอน นั่นแหละเออเสร็จล่วงครับผม บักโจ๊กบักโจ๊กเฮ้ยลูชดอเหรอใช่ลูชดอครับ นั่นไงนั่นไงโอ้ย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 ช่วยเพื่อนเราก่อนครับ ผลักไปครับ อืมอืมอืมผลักไป นั่นแหละ โอเคเขา reflect เหรอตัวข้างบนนี่อะไรครับ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน โอเค ตัวเล็กครับ ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยกระเด็นไปดิว้า <laughs> โอ้โหจบเลย นี่ไง คืออันนี้มันก็โอเคเว้ยคือโค้งหลบไปได้ไงไม่ต้องมาปะทะตรงๆ ถือว่าดีนะเอาจริงแต่มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แหละกลับมาลงจอละ <laughs> เฮ้ยคือเอาจริง Princeps มันกวนมากไง เอออย่างไอ้ด่านเรืออย่างเงี้ยศัตรูที่จะเข้าเสากลางมาเราผลักตกน้ำไปเลยเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยแล้วปืนโค้งแม้ว่าตอนนี้มันจะดู damage ไม่ได้รุนแรงมากนะแต่ว่ามันโค้งไงมันหักศอกไงศัตรูหลบอยู่ข้างหลังกำแพงยิงไม่ดีมันก็โดนกระสุนของเราหรือว่าเราหลบอยู่หลังกำแพงเองศัตรูอยู่ที่โล่งๆก็โดนกระสุนของเราเช่นเดียวกัน เฮ้ยมันดูดีมันช่วยเกมได้ดีนะและแม้ว่าตอนนี้ผมคนจะนิยมเล่นวินเชียวีเนียแต่ว่าเอาเชื่อเลยนะว่าบางคนอาจจะมีปืนไม่ครบไง เฮ้ยถ้าเกิดมีปืนโค้งลองเอามาเล่นดูหรือถ้าเกิดไม่มี Princeps ตัวนี้ผมว่าลองเอากับไททันตัวอื่นก็ยังดูโอเคเว้ย เพราะว่ามันเป็นโค้งเราไม่ต้องไปปะทะอาจจะเหมาะกับหุ่นไททันที่เลือดไม่เยอะมากเน้นปะทะมากไม่ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับหุ่นประเภทนั้นนะ แล้วด้วยล่ะครับตอนนี้ยังใช้ปืนโค้งไททันอยู่หรือเปล่าเนี่ยทูมูทัสกับ Discordia ก็สามารถมาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Princeps ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล